OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ Harry Kane นะ ตัวล่าสุดเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันนี้ ถ้าเทียบกับตัวอื่นเหรอ เทียบได้หมดนะ diff ส่วนใหญ่ก็ diff แหละนะส่วนใหญ่ก็ diff ส่วนใหญ่ก็101ด้วยนะ ตัวนี้เท่าไหร่100รวม boost 102ถ้าไม่ติด boost โอ้โห ลืมนะครับผมลืม up เวล ลืม up level นะฮะ โอ้โห ถ้ามาทรงนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห ตัวเก่าเนี่ยยิงแรง ครองบอลดี นะฮะ ล่าสุดเนี่ยหาช่องจบสกอร์จ่ายบอลความโค้ง speed ดี นะ ถ้าติด boost โอ้โห มัน boost อันนั้นวะ boost striker วะ นะ โอ้โห ถ้าติด boost เนี่ย ถ้าส่วนบนเหรอ ถ้าส่วนบน ถ้าติด boost ก็เป็นตัว feature เขียวดูดีกว่านิดหน่อย นิดหน่อยนะตรงครองบอลนั่นแหละ เพราะว่าจบสกอร์กับหาช่องเนี่ย สูสี feature เขียวจะได้ตรงครองบอลที่เยอะ นะฮะส่วนข้างล่างเนี่ย ข้างล่างก็สูสีนะ ก็ถือว่าสูสีนะ นะฮะ feature เขียวดูดีกว่านิดหน่อยแหละจริงนิดหน่อย นะตรงแข็งแกร่ง มีแข็งแกร่ง มีพลังการยิงที่เยอะ นะฮะแต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ส่วนบนเนี่ย ตัวล่าสุดนะ ตัวที่อยู่ในแพ็ค company อ่ะนะข้างล่างเนี่ย ไม่ต่างจากเดิม ฮะไม่ต่างจากเดิมนะครับผมล่าสุดดีกว่านิดหน่อย นะถ้าไม่ติด boost นะโอเคให้ล่าสุดให้ล่าสุด นะถือว่าเจียมอยู่ นะเอาเฉพาะสไตล์ deep แล้วกันนะเพราะไม่เยอะ มันเยอะเหลือเกินเอาเฉพาะสไตล์ deep แล้วกันสองเวอร์ชันนี้เหรอ สองเวอร์ชันนี้เหรอ ส่วนบนเนี่ยล่าสุดดีกว่า ข้างล่างหลักๆโดยรวมก็ล่าสุด นะโอเค ไปให้ไว ไปไวเอาเฉพาะสไตล์ deep นะสไตล์อื่นขอไม่เทียบแม่งเยอะจริง Harry Kane เยอะมาก goal poacher ก็ goal poacher นะ free the box อีก นะโอ้โหตัว feature เขียวตัวนี้ยิงคงกว่าหาช่องดีกว่า นะแต่ถ้าโดยรวมจริงเหรอถ้าเป็นส่วนบนเหรอ ล่าสุดดีกว่านิดหน่อยว่ะ นะเพราะว่ามันหลากหลายกว่า นะความโค้งได้ปั่นโค้งดีกว่าแน่ๆนะปั่นโค้งมุมแคบอะไรเงี้ยครองบอลดีกว่าสองสั้นดีกว่าให้ล่าสุดดีกว่านิดหน่อยนะข้างล่าง เหรอ ข้างล่างตัวล่าสุดชัดเจนเลยว่ะความเร็ว Harry Kane ปกติมันไม่เร็วนะ Harry Kane อ่ะมันช้ามากเลยนะ แต่ตัวล่าสุดเนี่ยอัปเกรดมาว่ะ speed ต้นมาเยอะ speed มาเยอะ นะเฮ้ยมันเร็วขึ้นนะเฮ้ย ตัวล่าสุดดิ สไตล์ deep โอ้โหมี Showtime ด้วยว่ะ มี Showtime ด้วยว่ะ ตัวนี้ 99เฮ้ยล่าสุดนะครับผม เฮ้ยล่าสุดดีสุดปะเนี่ย เป็นไปได้นะ คุ้มค่ากับการซื้ออยู่นะทั้งนั้นอ่ะเฮ้ยอันนี้สูสีข้างบนสูสี แต่โอ้โห ข้างบนสูสีไหมไม่ว่ะให้ตัวเก่าว่ะ ให้ตัวเก่าว่ะเน้นกว่าว่าตัวเก่าเน้นกว่า นะตัวเก่าดีกว่าถ้าข้างบนนะเพราะว่าตัวล่าสุดเนี่ยด้านลูกเตะความโค้งผมว่า ความโค้งอะได้แต่ลูกเตะผมว่ามันใครก็ได้ว่ะ นะ ถ้าข้างบนให้ตัวเก่าแต่ถ้าข้างล่างตัวใหม่แน่นอน <laughs> ล่าสุดดีกว่า นะเฮ้ย หรือว่าตัวล่าสุดจะเป็นตัวที่ดีสุดของ Harry Kane วะและไม่ต้อง boost ด้วย ไม่ต้อง boost นะครับผมเฮ้ย กินขาด98สู้ไม่ได้ว่ะ เอาตัวที่100เลยแล้วกัน deep 100 100เหรอ ถ้าส่วนบนเนี่ย สูสี สูสีแต่ถ้าเรื่องยิงคมหาช่องดีเนี่ยตัวเก่าตัวล่าสุดเนี่ยได้จ่ายบอลที่ดีแล้วมีความโค้ง นะฮะ โอ้โห โอ้โหแต่ข้างล่างโอ้โหความเร็วว่ะ ตัดสินที่ความเร็วเลยว่ะเอาจริง Harry Kane อ่ะตัดสินที่ความเร็วเลยเวอร์ชันเนี้ยคือเคนเนี่ยมันเป็นตัวที่ช้ามาก นะช้ามากแล้วก็เล่นยากมาก นะแต่มันยิงคมนะครับผมมันยิงคม แต่ตัวล่าสุดเนี่ยให้ความเร็วมาเยอะ ความคมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่มันคมอยู่นะ โอเคผมให้ตัวล่าสุดว่ะ ให้ตัวล่าสุดให้ตัวล่าสุด ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็ feel เหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะ ให้ตัวล่าสุด นะซึบาสะ Blue Lock เหรอ Blue Lock เหรอ ก็ใกล้จะหมดแล้วผมว่าตัวล่าสุดไม่ดีสุดแล้ว Harry Kane อะนะหลากหลายและดีอะเอาง่ายหลากหลายและดี นะฮะ ความคมก็ยังคงมีอยู่ นะครับผม เนี่ย ผมว่าตัวล่าสุดคือเจ่มสุดแล้ว ถ้าจะสูสีเลยก็จะเป็นฟีเจอร์เขียว ฟีเจอร์เขียวเวอร์ชันนี้ที่สูสี นะแต่ถ้าไม่ติด boost เนี่ยล่าสุดดีกว่าแต่พอติด boost ปุ๊บ โหคือตัวเก่าอ่ะ มันได้ครองบอลมาเยอะ ได้ครองบอลมาเยอะพลังการยิงเยอะถ้าติด boost เนี่ยผมให้ตัวเก่าให้ตัวฟีเจอร์เขียว นะฮะ แต่ถ้าไม่ติด boost ให้ตัวล่าสุดนะครับผมฉะนั้นถ้าเล่นแบบไม่ต้อง boost ให้ตัวล่าสุดนะมันก็ไม่ได้ boost ทุกอาทิตย์ใช่ปะล่ะ โหให้ตัวล่าสุดว่ะเอาจริง คือเอาง่ายคือมันต้อง boost นะมันไม่ต้อง boost แต่โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ Harry Kane ตัวล่าสุด ถ้าเป็นสไตล์ deep คือเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวล่าสุดนะแต่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ deep นะโอเค แล้วไม่เยอะจัดเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's